สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนกับหวยลาวพัฒนางวดนี้นะครับงวดประจำวันที่เอ่อแปดนะครับสิงหาคม งวดที่แล้วนะครับผลออก งวดที่แล้วนะครับผลออกห้าสี่สามเจ็ดห้านะครับงวดนี้เด่นนะครับได้สามแปดนะครับมากับศูนย์ห้าหกเก้า สามมานะครับสามแปดสามศูนย์สามห้าสามหก สามเก้านะครับแปดมาก็แปดศูนย์แปดห้าแปดหกแปดเก้า นั่นขอเน้นไปที่อ่าขอเป็นสามตัวเดิมนะครับสามตัวเดิม ร้อยสองเน้นสามนะครับชุดสามก็มี ใส่ใส่สองร้อยก็ไปก็เหลือสองสามแปดนะครับสองสามศูนย์สองสามห้านะครับสองสามหกแล้วก็สองสามเก้า สองชุดนะเน้นไปที่นะครับ สองสามแปดนะครับ อ่าศูนย์ห้าหกเก้าสองสามเก้าครับ แล้วก็สองสามหกนะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาวันนี้ครับโชคดีครับ